สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์ค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ NISSAN NAVARA king cab ตัว S เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคา 599,000 บาทค่ะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ โปรโมชั่นคือรับส่วนลดหรือจะรับเงื่อนไขพร้อมโปรโมชั่นแบบเช่าซื้อค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาท ผ่อนสบายๆเพียง 8,900 บาท 84 งวดค่ะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งสุดพิเศษรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว 5,220 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,850 มิลลิเมตร ความสูง 1,775 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ จะเจอกับโลโก้ของนิสสันค่ะ ที่เป็นโครเมียมฟอนต์พื้นหลังเป็นสีดำเงาค่ะ กระจังหน้าดีไซน์สวย สีดำด้านแบบนี้ค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ เราจะเจอกับกาดกันชนด้านหน้าที่เป็นแผ่นสีดำใหญ่ค่ะ ตัดตกแต่งกับตัวชุดที่เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ เราไปทางด้านนู้นกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปพร้อมรับชุดแต่งสุดพิเศษค่ะ นี่ก็คือชิ้นแรกเลยก็จะเป็นล้อแม็กค่ะ ที่เป็นสีทองแบบนี้เลยค่ะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางค่ะ 255/55 R18 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ตัวฝาครอบคาลิเปอร์มาด้วยค่ะ ที่เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ค่ะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ เป็นสีดำค่ะ พร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ และตัวหน้าต่างกุญแจค่ะ เรามาดูช่วงล่างกันดีกว่าค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแหนบซ้อนพร้อมโชคอัพค่ะ ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตร ตัวนี้จะเป็น King Cab ค่ะ ก็จะมีตัวแคปด้านหลังแบบนี้ ล้อค่ะ ล้อแม็กด้านหลังก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ซีรีส์ยางเบอร์เดียวกันเลย 255/55 ขนาด 18 นิ้วค่ะ ก็จะเป็นล้อแม็กสีทอง แบบนี้ทั้ง 4 เส้นค่ะ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ตัวกระบะท้าย ฝากระบะท้ายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์ของทางนิสสันเองเลย ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีดำด้าน ตัวโลโก้ของนิสสันค่ะ ที่เป็นโครเมียมตรงกลางโดดเด่นมากๆค่ะ ไฟท้ายด้านหลังค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนค่ะ ตัวฟอนต์นาวาร่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกระบะกัน นี่ค่ะ ด้านท้ายกระบะค่ะ เขายังมีตัวแม็กไลเนอร์ให้อีกด้วยค่ะ พร้อมที่เกี่ยวของอีกมากมายเลย มีหลายจุดมากๆเลยค่ะ สะดวกสบาย ใช้ ดีต่อการใช้งานมากๆค่ะ ด้านบนค่ะ ยังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ เรามาทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ ไปดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เขารองรับค่ะ ก็จะมีดีเซล B7 B10 แล้วก็ไบโอดีเซล B20 ค่ะ เราไปรับชมภายในของแคบกันค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้เลย แบบนี้ค่ะ เปิดประตูแบบนี้เลย ตัวจับเปิดประตูค่ะ ก็พอดีกับช่วงตัวของเราค่ะ เปิดได้ง่าย ตรงๆแบบนี้ ก้าวขึ้นมาค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ได้ทำการ ใส่เบาะด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้สีดำแบบนี้ค่ะ นั่งได้สะดวกสบายค่ะ กว้างขวางเล็กรูม เหลือเฟือ เฮดรูมไม่ชนค่ะ แล้วในตัวนี้ค่ะ ยังมีช่องแอร์ด้านหลังให้ค่ะ จะได้ไม่ต้องพึ่งของตัวแอร์ด้านหน้าค่ะ แบบนี้ก็เย็นสบายเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ และยังสามารถไม่ใช่แค่ นั่งได้สะดวกสบายค่ะ ยังสามารถวางของได้อีกเยอะเลยค่ะ ตรงทางฝั่งประตูค่ะ ของแคบตรงนี้ค่ะ กระจกก็จะเป็นบานใหญ่แบบนี้เลย ตัวจับเปิดจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ด้านหลัง สีดำ ตัวจับก็ได้พอดีเลย ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ยังสามารถวางขวดน้ำ วางของต่างๆของเราได้อีกเยอะค่ะ ที่ใน โดดเด่นของตัวนิสสันเกือบทุกรุ่นค่ะ ก็คือตัวแผ่นซับเสียงพวกนี้ค่ะ ที่เป็นแผ่นยางปิดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูทางฝั่งของคนขับกันต่อค่ะ ทางฝั่งคนขับค่ะ ประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีดำค่ะ ตัวปรับ กระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้สามารถปรับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวล็อกรถ ปลดล็อกรถ ตัวล็อกกระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง2บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ หน้าตากุญแจเราบอกไปแล้วเนาะก็จะเป็นดอกแบบนี้มีโลโก้ของนิสสัน ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ตัวจับค่ะตรงนี้จะเป็นผ้า สีดำตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ ตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ลงมาส่วนของด้านล่างค่ะตัวนี้ก็จะมีที่วางขวดน้ำ1จุดและวางของต่างๆของเราด้านนี้ค่ะ มาดูภายในห้องคนขับกันค่ะภายในห้องคนขับค่ะก็จะเจอกับเบาะผ้า ที่เป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวที่เป็นปีกรับด้านข้างตรงนี้ค่ะที่เป็นสีเทา ตัวเบาะก็เป็นดีไซน์สวยค่ะ ทำให้เรานั่งได้นุ่มนุ่มมากๆค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะของพวงมาลัยก็จะมีตัวช่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็ตัวกดปุ่มเปิดของถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะจะอยู่ทางด้านนี้ ลงไปด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวดึงของ ตัวห้องกระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ค่ะเรายังสามารถปรับ ได้1 2ได้ถึง2ทิศทางค่ะขึ้นลงแบบนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ภายในตัว NISSAN NAVARA King Cab ค่ะตัวนี้จะเป็นตัว S เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะเรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ หน้าตาเรือนไมล์ของเขาค่ะเดี๋ยวเราทำการเปิดให้ดูเลย แบบนี้ค่ะก็จะมี ข้อมูลในการขับขี่เป็นตัวหน้าจอตรงกลางให้เราแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายค่ะก็จะเป็นให้เราเลือกกด แล้วตัวปรับ แสงของหน้าจอเรือนไมล์แล้วตัวนี้ก็จะเป็นทิปค่ะ สามารถเปิดดู ได้จากทางด้านขวา พวงมาลัยค่ะอย่างที่เราบอกไปแล้วสามารถปรับได้2ทิศทางค่ะหน้าตาของพวงมาลัยก็จะมีตัวโลโก้ของนิสสันตรงกลางถุงลมนิรภัยค่ะสัญลักษณ์บอกตรงนี้ หน้าตาของตัวพวงมาลัย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ของเราค่ะ เราไปต่อที่ คอนโซลกลางค่ะด้านบนค่ะจะเจอกับช่องปรับอากาศที่หัน ช่องลมเข้าไปที่ตัวของเราค่ะ ตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินตรงกลาง หน้าจอทัชสกรีนค่ะก็จะมีให้เรากดตัวหน้าจอทัชสกรีนได้เลยจะมี FM วิทยุ การตั้งค่าแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกดูได้ ตัว Home ก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราเลือกค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเสียง เครื่องเล่นวิดีโอ โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน Mobile Link การตั้งค่า โหมดกลางวัน โหมดกลางคืน เพื่อแสงสว่าง จะได้ไม่ต้องแสบตาเวลาเราขับขี่ค่ะ ฝั่งด้านซ้ายของจอค่ะ จะเป็นช่องเสียบ USB 1 จุด ทางฝั่งด้านขวาจะเป็น AUX ค่ะ ลงมาตรงกลางค่ะ จะเจอระบบแอร์ที่เป็นแบบมือหมุนแบบนี้ ตรงกลางเลยค่ะ ปรับได้ถึง 4 ระดับค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวปรับความเย็นค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นโหมดของช่องลมค่ะ ในแต่ละรุ่นก็อาจจะมีปรับไม่เหมือนกันนะคะ วางตำแหน่งไม่เหมือนกัน ลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้ยังมีช่องใส่ของใส่บัตรจอดรถใส่เหรียญหรือใส่ธนบัตรต่างๆค่ะ ทางด้านซ้ายจะเป็น power outlet charge ลงมาด้านล่างอีกช่องนึงค่ะ ก็สามารถวางได้เช่นเดียวกัน วางของได้เลย มีช่องเสียบ USB เพิ่มให้อีก 1 จุดค่ะ ตัวเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังสีดำ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ช่องที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัดเส้นสีเทาค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 ช่องหรือขวดน้ำค่ะ เบรกมือ ที่เท้าแขนขนาดใหญ่ค่ะ สีดำ เปิดขึ้นมาค่ะ ยังจะมีความจุของที่เก็บของให้เรา แล้วก็เขาซ่อนตัว power outlet charge ด้านในให้ 1 จุด ช่องเสียบ USB 1 จุด แล้วก็เสริมตัว Type C ให้อีก 1 จุดค่ะ น่าใช้นะ ไม่ต้องแย่งกันใช้เลยช่องเสียบ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับคนขับเลย ก็จะเป็นปีกที่เป็นสีดำ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีเทา และลายด้านล่างตรงนี้ค่ะ ทำให้เราได้รับสัมผัสที่ดูนุ่มนวลค่ะ สามารถปรับเบาะเอนเบาะได้เลยค่ะ ปรับเอนนอนไปได้แบบนี้เลย หรือจะเลื่อนมาด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรามาดูกันกับช่องเก็บของเก็บคู่มือค่ะ ก็จะมีให้เก็บของได้อีกมากมาย ช่องปรับอากาศทรงกลมค่ะ ตัวบนตรงนี้ค่ะ จะมีที่จับให้ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ที่บังแดดขนาดใหญ่ค่ะ จะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลย สีเทา ด้านบนยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างค่ะ ของห้องผู้โดยสาร ปรับปิดตรงนี้ได้ กระจกมองหลังค่ะ ตัวจับด้านบน ในตัว NISSAN NAVARA King Cab ตัว S เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้ว ลำโพง 2 ตัวค่ะ 2 ตำแหน่ง ระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนค่ะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ หน้าตาของเครื่องยนต์จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราเห็นแบบเต็มๆเลย ในตัว NISSAN NAVARA King Cab ตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล รหัส YD25DDTI แบบ4สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์ว เทอร์โบแปรผัน VGS Intercooler ค่ะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Common Rail Direct Injection ค่ะ ความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะช่วงชักค่ะ 89.0 คูณ 100.0 มิลลิเมตร ปริมาณกระบอกสูบ 2,488 ซีซี กำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด 15 ต่อ 1 ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรค่ะ ข้อมูลของตัวเครื่องยนต์ค่ะ และหน้าตาของเขาค่ะ เราได้ทำการรีวิวทั้ง ภายนอกตัวรถและภายในตัวรถไปแล้วค่ะ เราจะมาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งค่ะ ราคาของตัวรถตัว NISSAN NAVARA King Cab ตัว S เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้ค่ะ ราคา 599,000 บาทค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ รับส่วนลดหรือจะเลือกรับเงื่อนไขโปรโมชั่นแบบเช่าซื้อค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆ เพียง 8,900 บาท 84 งวดค่ะ พร้อมรับกับชุดแต่งพิเศษที่เราได้ทำการรีวิวไปแล้วค่ะ และทางบริษัทได้กระซิบทางอาจิมาค่ะว่า มีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าองค์กรด้วยค่ะ เป็นส่วนลดพิเศษสุดๆเลยค่ะ ยังไงสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือแอดไลน์มาที่ 098-555-1558 ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทางโชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว NISSAN NAVARA king cab ตัวนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากลิงก์ 2 ลิงก์นี้ด้วยนะคะ ลิงก์แรก OnlyFans ลิงก์ที่ 2 Patreon ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ